นี่ตัวนี้โมเดลเหล็กโตโยต้า เป็นไซส์หนึ่งต่อยี่สิบสองนะจ๊ะ
Fortuner โอ้โหสวยเนาะ อันนี้มี
ตัวนี้มาพร้อมกับกล่องนะจ๊ะ
โอ้โหแล้วอันนี้คืออะไร
เออมีโครงพลาสติกอย่างนี้ให้ด้วยเวลาเราเล่นเสร็จเรามีที่เก็บ
อ๋อ
อ่าซ้อนๆกันได้ไม่ต้องกลัวพังนะจ๊ะกล่องอ่า
อ่าเรชเรช เออ
ทีนี้รถนี้
เฮ้ย มีเสียง
ใช่เลย มีเซ็นเซอร์ด้วย
โอ้ ตัวท็อปเลย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ให้ดูสีการทำสีรอบคัน
โอ้โห
ประตูนี้เปิดได้อยู่แล้วนี่เปิดได้รอบคันอยู่แล้ว
สวย เปิดได้รอบคันเนาะประตูท้ายก็เปิดได้
ใช่เลย ประตูนี้ก็เปิดได้ก็เปิดได้ข้างหลังเปิดได้แหลกถอดได้อ่าก็คือ
โอ้ กระจังหน้าก็เปิดได้โอ้ โอ้ โอ้โหเป็นรถโมเดลที่แบบ
ของจริงเป็นยังไง ของเล่นก็เป็นอย่างนั้น
โอ้สวยอะ
แล้วก็เป็น pull back นะจ๊ะอ่า
อ่าก็คือ
นอกจากนี้ข้างหน้าก็กดแล้วสตาร์ทเครื่องมีแสงมีไฟนะจ๊ะ
โอ้โห อ้าวโห ว้าวสวยมากเลยเนาะรถเป็นเหล็กทั้งคันนะ
ว้าว ใช่เลย รถเป็นเหล็กทั้งคันจ้า
อันนี้มีกี่สียังไงบ้าง
มีอยู่สองสีจ้ะ มีสีแดงใช่เลยแล้วก็สีขาวเป็นพราโด
สีแดงเป็น Fortuner ใช่ไหม เป็น Prado
นะ